ในธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วท่านจึงว่ามันไม่ผิด ธรรมไม่ผิดเหตุมันไม่ผิด ท่านบอกว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอันนี้เป็นต้นเป็นราก เป็นตัวประธานใหญ่มันที่นั้นทางนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทาง มีสองสองอย่างเท่านี้สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด สองอย่างเท่านี้ แต่เมื่อมันเป็นมาแล้วมันไม่รู้จักมิจฉาทิฏฐิไม่รู้จักสัมมาทิฏฐินะ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็ไม่รู้ นะ มันไม่รู้มิจฉาทิฏฐิมันก็เห็นว่ามันดีมันก็เห็นว่ามันถูกอย่างนั้นแหละ มันจึงถกมันจึงเถียงกันตลอดกาลตลอดเวลา ถ้าความเป็นจริงแล้ว ธรรมะที่แท้จริงน่ะ ไม่ใช่เป็นบทเรียนอะไรมากมายอ่ะมันเป็นข้อปฏิบัติซึ่งมันมีอยู่ใน ซึ่งมันมีอยู่แล้ว คือของมันมีอยู่แล้ว เรามากระทำปฏิบัติให้มันรู้ให้มันเห็นตามที่นี่เท่านั้นแหละนะ ไอ้ที่เราเป็นบทเรียนต่างๆก็คือเราจะต้องคิดอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้มันจึงตรงไปที่นั่น เท่านั้นอ่ะเป็นเรื่องอันหนึ่งอีกต่างหาก ถ้าอะไรเป็นเรื่องของมันเป็นมะม่วงมะม่วงตัวเนี้ย ทุกอย่างมันเป็นของมันอยู่แล้ว มันจะเปรี้ยวมันจะหวานมันจะเล็กมันจะโตมันมีอยู่ทุกอย่างในนั้น ถ้าเรามาศึกษาในมะม่วงต้นนั้นหรือในในมะม่วงผลนั้น หรือผลไม้อันนั้นไอ้ความเป็นจริงเรียกว่าศึกษาในที่นั้นมันก็รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมันมีอยู่ในที่นั้น หมดทุกอย่าง เนี่ยฉะนั้นการภาวนาของพวกพุทธบริษัททั้งหลายนั้นมันก็ต่างกันบางคนมันต้องเรียน มันต้องเรียนถ้าไม่เรียนไม่รู้ คำที่ว่าไม่เรียนนั่นก็เรียนเหมือนกันนั่นเองนะถ้าไม่ไม่เรียนนะ เรียนเหมือนกันคือเรียนด้วยการปฏิบัติไปตามๆมันเรียนมันมีสองอย่าง เรียนกอไก่ก็ขอไข่แล้วก็เรียนไปตามแบบตามวิธีการของมัน ถ้าเราไม่เรียนแล้วก็ดูกำเนิดที่มันเกิดที่ความเป็นอยู่ของมันนี่เช่นว่าเจสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ย แต่ธรรมชาติของมันเนี่ยมันเป็นของไม่แน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นของไม่เที่ยงอยู่แล้วมันเป็นของไม่สวยงามอยู่แล้วนะมันเป็นของไม่สะอาดอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น นะ ถ้าเรามาเรียนมันก็ยก ขึ้นมาถ้าไม่เรียนมันก็ไม่รู้ ถึงเรียนว่าเกสาโลมานะขาตันตาตาโจไม่สวยไม่งามมันก็ยังงามอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าอะไรปิดบังของมันอยู่มันเป็นของมันอย่างนี้ นะ ไอ้ความเป็นจริงนั้นมันมีอยู่แล้วลักษณะขันธ์ห้า ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเกิดแล้วมันก็ดับไปเกิดแล้วมันก็ดับไปเกิดมันก็แค่นั้นเองของมันมันมีอย่างนั้น เรื่องที่ไม่สะอาดเรื่องที่มันไม่แน่นอน เอ่อเรื่องที่มันเอ่อเป็นอนิจจังทุกขังนั้นมันเต็มอยู่ในนั้นเต็มอยู่ในนั้นหมดเนี่ย ถ้าเราไปได้รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง เราก็รู้สูตรมันว่ารูปังอนิจจัง เมื่อถึงคราวรูปมันเป็นอนิจจังจริงๆไม่รู้ เมื่อรูปนี้มันเจ็บปวดคัดยอกขึ้นมามันเสียใจแล้วใหม่มันเป็นอะไรตรงนี้นะนะ นั่นคืออนิจจังแต่เราเรียนว่ารูปังอนิจจัง มันรู้เพราะการเรียน มันเรียนที่ว่าสภาวะรูปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันไม่ชัด เรียนด้วยรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณอนิจจังเรียกว่าสูตรมันนะ มันเป็นไปอย่างนั้นเรื่องนี้ แต่เราเอาสูตรมาเรียน เรียนไปเรียนได้จะสูตรมันได้สวดให้มันเพราะไปเรื่อยๆนะ อืมดูไปแล้วก็คล่องแต่การสวดเลยเพราะสวดถูกๆมีจังหวะกันเลยลืมไปเนี่ย อืมนะอืมบางทีพูดถึงตับไตไส้พุงไส้น้อยไส้ใหญ่อะไร บางทีก็นึกอยากเลย นึกไปถึงตับไก่ไตไก่ตับหมูไตหมูไปโน่นมันไปกันซะอย่างนั้นจ้ะมันนานเข้าจริงๆนะแต่ว่าความจริงของมันมันมีหมดแล้วอยู่ในนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปขยายขนาดนั้นนะไอ้ที่อยู่ของมันสันฐานของมันมีหมดแล้วฉะนั้นในทางธรรมะท่านจึงว่าภาวนา แต่ว่านั่งภาวนาเห็นตัวจริงมาเนี่ยนั่งภาวนาเลยนี่ ภาวนาคือทำให้เกิดขึ้น ถ้าสับทำให้มันมีขึ้น อะไรมันไม่เกิดขึ้นทำมันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรมันไม่มีทำมันนั้นมันมีขึ้นอันนี้ การกระทำในหลัก พุทธศาสนานี้ ก็มาทำ กายวาจาให้บริสุทธิ์เสียก่อนซึ่งจะเรียกว่าศีลเนี่ย พูดง่ายๆถ้ากายวาจาเรามันบริสุทธิ์นะ นี่ นี่มันก็สงบเท่านั้นเนี่ยมันก็เป็นสมาธิเนี่ย นี่พูดมันง่ายนะ มันง่ายพูดมันง่ายๆเมื่อสมาธิมันคือความสงบ ทำไมมันสงบเพราะเราไม่ไปขโมยของเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสบาย เจ้าหน้าที่ตาม จับกันอยู่เราก็สบายเราไม่ได้ขโมยเขานี่ว่าคล้ายๆนี้เรียกว่าเราสงบนะ เรามีการมีวาจาไม่ ฟั่นเฟือนจิตใจเราก็สงบ เมื่อใจเราสงบก็ไม่มีอะไรมีปัญหาจิตใจเราก็ยังความสงบ อะไรเกิดขึ้นมาก็รู้เสียงอะไรมาก็รู้รูปอะไรก็รู้มันในจิตใจพิจารณารู้เรื่องของมันนี้นะ มันเป็นอาการอย่างนี้มันรวมกันอยู่ ท่านจึงเรียกว่าศีลเรียกว่าสมาธิท่านจึงเรียกว่าปัญญา ที่นี่มาถึงมาเรียนนะเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเรื่องผมที่ไปเรียนมานะ จะไปทำจิตให้เป็นสมาธินี่ต้องมีครูนะ นี่ต้องมีครูสมัยก่อนมีครูนะมีเทียน มีดอกไม้มีอะไรต่างๆไปขึ้นครูว่างั้นนะ แล้วก็ไปท่องเนาะ เรียน เดี๋ยวขอนมัสการขออ้อนวอน ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ สมาธิไม่มีก็ขอให้มีศีลไม่บริสุทธิ์ก็ขอให้ศีลบริสุทธิ์ ต้องเชิญสมาธิเข้ามาตั้งในใจของเรา ที่ผมก็เรียนมาเหมือนกัน เรียนแล้วก็สวด สวดมนต์เชิญอุตกาปิติกนิกาปิติอัปปนาปิติ ปิติสมาธิทั้งหมดเชิญมาซะก่อนนั่งไม่เห็นมันเข้ามาสักที นะ นั่งมันเดือดร้อนก็มาคิดเอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องนะมั้งนี่นะ ถ้าไปเชิญแล้วศีลเข้ามาได้อย่างนั้นถ้าไปเชิญสมาธิเข้ามาได้อย่างนั้นก็ง่ายนี่นะ อันนี้มันใช่เรื่องมันเรื่องเราก็ทำมาให้มันเป็นจริงๆอย่างนี้ ความคิดอันนี้มันเกิดขึ้นมานะ ก็เอานั้นทิ้งไป เอานี้ทิ้งไป สารพัดอย่างนี้นี่ ฉะนั้นการปฏิบัตินี้มันจึง บางคนก็เห็นได้ง่ายๆบางคนก็เห็นได้ยากแต่อย่างไรก็ช่างมันเถอะ มันจะยากหรือมันจะง่ายก็ตามพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าประมาทนะ อย่าประมาท อย่าประมาททั้งนั้นเนี่ย อืม ทำไมถึงไม่ให้ประมาทมันไม่แน่นอน ก็เพราะว่ามันแน่มันไม่แน่อยู่ที่ตรงนั้น มันไม่แน่แต่เนี่ยอย่าประมาท ถ้าเราประมาทแล้วก็ไปยึด ยึดมั่นอันนี้มันแน่นอนเลยนะ ไปแน่นอนเดี๋ยวไปยึดมั่นกับของที่ที่ไม่ควรยึดว่ามันแน่นอนอย่างนี้ ก็เรียกว่าเราไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่มันไม่จริงไม่จัง เนี่ยมันจะกัดเราอีกวันนึงได้ นะ มันเป็นแต่เช่นนี้ฉะนั้นทุกอย่างนะมันจะดีชั่วประการใดก็ตามมันเถอะเราจะเอออันนี้พอใจอันนี้ไม่พอใจช่างมันเถอะ อ่าเราจะต้องสอนมันให้มันไปโดยที่ถูกทางคือสัมมาทิฏฐิ อย่าประมาทเลยอย่าจะไปส่งเสริมอะไรมันมาก จนให้มันหลงผิดไป ถ้ามันน้อยใจเป็นทุกข์ก็ให้รู้จักว่ามันเป็นทุกข์ นะด่าให้มันเป็นทุกข์เกินความจริงไป ถึงแม้ว่าอันนี้มันชอบใจก็ให้มันชอบใจอย่าให้มันชอบใจเกินความชอบใจไป อืมเนี่ยอย่าให้มันมากไป เดี๋ยวพูดตามภาษาเราเรียกว่าอย่าให้มันเมา เมื่อเป็นทุกข์อย่าให้มันเมาในทุกข์ เมื่อมันเป็นประสบกับสุขอย่าให้เมา คือเรียกว่ามันไม่ให้เมา ไม่ให้เมาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ให้เกินไป ให้มันพอดีพอดีนั่นเอง ถึงมันจะอยู่กับเราก็ได้ ถึงมันจะวิบัติจากเราไปก็ได้ ถ้าเราไปเมากับมันจะอะไรไหมมันจะหนีจากเราเราก็เป็นทุกข์ หรือทุกข์อยู่กับเรามันไม่หนีจากเราเราก็เป็นทุกข์ สิ่งที่สุขมันหนีจากเราไปเราก็เป็นทุกข์ สิ่งที่ทุกข์ที่มันอยู่ในเรานี่ไม่หนีจากเราไปเราก็เป็นทุกข์ มันเป็นเสียอย่างนี้ถ้าเราไป ยึดมันเข้าไปมั่นมันเข้าอันนั้นมันก็เกินความจริงมันไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติธรรม นี่มันเกินไปมันไม่ถูกทางมันไม่ถูกทางมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็ทุกข์มันก็เกิดขึ้นมา ให้ความเห็นเช่นนั้นน่ะเรียกว่าเหตุให้ทุกข์เกิด การปฏิบัติการอธิบายให้จิตอย่างนี้เรียกว่าการรู้จัก ความดับทุกข์ เนี่ยแล้วก็ปฏิบัติไปตามที่เรารู้สึกอย่างนั้นเรียกว่าปฏิบัติไปเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ เนี่ย ถ้าเราเห็นเช่นนี้เราก็เห็นทุกข์ เห็นทุกข์แล้วก็เห็นตัวที่มันเกิดมาจากทุกข์นั่นคือเกิดมาที่ตรงไหน แล้วก็เกิดแล้วก็รู้จักปฏิบัติมันอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเกิดตรงนี้ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดของทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี่เรียกว่าความรู้ในพุทธศาสนาไม่ใช่รู้อย่างอื่น ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ เราก็ไปหมายมั่นในทุกข์นั้นอยู่แต่มันไม่รู้จักประมาณ เช่นว่าเราชอบมันนี้เราไปชอบจนเกินไปแค่ใครห้ามก็ไม่ฟังเลยฉันชอบอย่างเนี้ย อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งในอาหารการขบฉันก็เหมือนกันเออท่านอย่าไปฉันมากเลยนะอันนี้ไม่ค่อยดีนะ ดีครับไม่เป็นไรรับรอง นี่เรียกว่าเราชอบมันนะ ตอนบ่ายๆมาท้องมันอืดนะมันจะงงเออนะตกใจมันเป็นไปอย่างนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้รู้จักว่าอันนี้มันทุกข์เกิดอันนี้มันเป็นทุกข์ เนี่ยอันนี้เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอันนี้ความดับทุกข์อันนี้เป็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ อย่างที่เรารู้อย่างที่เราเห็นอย่างที่เราพิจารณามานี้ การปฏิบัติทั้งหมดนี้ก็รวมว่าให้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ มันก็มีเท่านี้ ในธรรมะย่อๆใช่ไหมอะไรทุกข์ มันก็เกิดขึ้นแต่ทุกข์ก็ดับไป นอกเหนือนี้ไม่มีอีกแล้วมีแต่ทุกข์แล้วมันเกิดแต่ทุกข์มันก็ดับไป ทุกข์มันก็เกิดแต่ทุกข์แล้วมีเท่านี้ เราจึงทุกข์เราจึงวุ่นวายในวัฏสงสารนี้ ทำไมถึงวุ่นวายนี่เพราะเราไม่รู้จักอันนี้ตามเป็นจริงของมันไม่รู้จักทุกข์ ก็ไปจับเอาทุกข์มาเลี้ยงนึกว่ามันจะสุขมันต่อมาเกิดกัดเข้าเข้าอีกแล้วมันเป็นทุกข์ คล้ายๆกับงูเห่าก็ชาวนาน่ะ มันนอนตัวแข็งอยู่ก็สงสารมันนะ ก็นึกว่าเรามีเมตตาพอสมควรจะช่วยสัตว์ตัวนี้ให้มันมีความสบายอย่างนี้คือไม่รู้จักมันนั่นเองเนี่ย ไม่รู้จักว่าอันนั้นตัวงูนะมันจะกัดคน ไม่รู้จัก ก็เลยไปอุ้มงูขึ้นมา เมื่อมันถือความอบอุ่นขึ้นถูกอบอุ่นขึ้นก็กัดตัวของเราเสียอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เพราะความหวังดีนั่นดีแต่เราไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเหตุและก็เกิดขึ้นมาเพราะเหตุและก็ดับไปเพราะมันมีเหตุทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดเพราะเหตุ ทั้งทุกข์มันก็เกิดจากเหตุทั้งทุกข์มันก็เกิดจากเหตุ สุขมันก็เกิดจากเหตุ ทุกข์มันก็เกิดจากเหตุ เรามารู้สิ่งทั้งสี่ประการนี้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุของทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี้ เท่านี้ ธรรมะอย่างอื่นนั้นก็เรียกว่ามันไม่ต้องซะแล้ว ก็เพราะมันรวมอยู่ที่นี่ จะพูดถึงเครื่องรับมันก็เป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นจิต นี่ถ้าจิตมันรู้ว่าทุกข์ตัวนี้รับมาดูแล้วมันก็ปล่อยวาง มันยิ่งถึงกันหมดเลย ชีวิตอันนี้มันมันยิ่งถึงกันเลย อืมฉะนั้นเรา อ่า ผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ย มารู้ในอันนี้ ให้มันชัดเจนสำคัญและก็ตัดสินใจของได้ นะ พูดถึงการหลักการวิชาการ ที่จะ แยกแยะที่จะให้คนเห็นสิ่งทั้งหลายแล้วนี่มันมากต่อมากเหลือเกิน เรื่องจิตเนี่ยก็ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยคงจะทำคงจะดูพระไตรปิฎกคงจะดูพระอภิธรรมมั้ง ไอ้พูดเรื่องจิตนี่โอ้โห บางคนก็คิดว่าจะให้มันรู้ทุกอย่างขนาดนั้น ก็เรียนกันไปจนนั่นแหละ ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ไปไม่ถูกไม่ไปไม่ถูกไม่เอาขัดอะไรไม่ได้ อันนั้นไม่รู้จักสูตรของมัน สูตรนี่บอกอย่างนั้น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 เฉยๆยกตัวอย่างง่ายๆว่า วิชาเลขเรา มันมีบวกมีลบมีคูณมีหารกระจ่างทุกประการเราก็ไปเรียนกัน นะเมื่อทำแล้วก็ได้จำนวน พอดี ทีนี้นี่อีกคนหนึ่งนะที่ไม่ต้องไปเรียนอย่างนั้น ปัญญามันเปรี้ยวมันเร็วนะ ไม่ต้องทำวิธีบวกวิธีลบวิธีคูณวิธีหาร ทำวิธีนึกคิดให้มันรู้ อันนั้นกับอันนั้นอันนี้กับฟุบเดียว ได้จำนวนขึ้นมา เท่ากันกับคนที่วิชามีวิชาทำเลขดีๆอย่างนี้พูดได้ผลมันทุบขึ้นมาเลย เช่นนี้มันก็มีราคาเท่าๆกันได้ศึกษาเหมือนกันสำเร็จประโยชน์ในการแต่ว่ามันไม่มีหลักการและวิชาการ ก็เรียกว่ามันไม่มียี่ห้อและง่ายๆมันมียี่ห้อ เพราะมันขาดการเรียนบทบาทการสูตรแต่ว่าพูดถึงจุดรวมมันแล้วมันก็มีราคา เท่ากัน มันมีวิชาที่ถูกต้องเหมือนกัน ดีเหมือนกัน จบตรงเดียวกัน ดังนั้น อย่างที่ท่านยกตัวอย่างเช่นพระปัจเจกโพธิ เป็นต้นรู้ แต่ว่าสอนใครไม่ได้ แต่สอนเจ้าของได้แต่พูดให้คนอื่นฟังไม่ได้ เอาทำไมถึงเป็นงั้นน่ะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น อยู่ที่ไหนท่านก็สบายแจ่มใสแต่สอนคนอื่นไม่ได้ ทำไมถึงเป็นงั้นน่ะมันรู้อะไรยังไงท่านว่าคล้ายๆกับคนใบ้ คนใบ้มันฝันไป นอนก็ฝัน ฝันไปเห็นทุ่งนาบ้างเห็นไร่บ้างเห็นภูเขาบ้างเห็นสัตว์ต่างๆบ้างฝันเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยๆแต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพูดความฝันนั้นให้คนอื่นฟังไม่ได้ นะ เรียกว่าคนใบ้ ไอ้คนหนึ่งนะฝันไปไปเห็นงูก็พูดงูฟังให้ได้ไปเห็นวัวก็พูดเรื่องวัวฟังให้คนอื่นฟังได้ พระปัจเจกโพธินี่เหมือนคนใบ้นอนฝัน รู้ทุกอย่าง ถึงท่านไม่โลภถึงท่านไม่โกรธถึงท่านไม่หลง ผลที่สุดแล้วก็ท่านรู้อย่างนั้นก็พ้นจากวัฏฏะสงสาร ภาระมันน้อย คนที่ฝันไปเห็นงัวเห็นควายเห็นสัตว์ต่างๆเอาเรื่องสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาพูดให้เพื่อนฟัง ก็รู้เรื่องเหมือนกัน มันก็เท่ากัน มันก็ไม่แปลกอะไรกัน มีจุดอันเดียวกันรวมอันเดียวกันฉะนั้น อันนี้เป็นต้น ฉะนั้นการ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอะไรอะไรมันมีในตัวของมันอยู่นั้นเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าอยากจะค้นหาความจริง คือมันมีจริงในตรงนั้นใช่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ของสกปรกมันหยดตรงตัวนี้มันสกปรก เป็นต้น เราไปเห็นไอ้ที่นี่สกปรกตรงนี้อย่างนี้มันนี้ไป ตัวนี้สกปรกก็ดีไปน่าจะจะมีปัญหาว่าที่นี่มันสกปรกเราจะทำให้มันสะอาดจะทำยังไง ปัญหามันมีอย่างนี้ ก็ต้องเอาน้ำมาล้างตรงนั้นมาเช็ดตรงนั้นเนี่ยตรงที่สกปรกนั้น ออกไป มันก็เห็นความสะอาดอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ย ไม่สะอาดอยู่ที่อื่นมันเห็นนี่ที่ตรงนั้น ถ้าเราไม่พิจารณาเห็นว่าสกปรกแค่นี้ ไม่เช็ดมันไม่ล้างมันก็สกปรกอยู่นะ ก็เป็นความสะอาดอยู่โน่นไอ้ความเป็นจริงไอ้ความสะอาดกับสกปรกมันปนกันอยู่ ปุถุชน อริยชนมันปนกันอยู่ ความรู้ความไม่รู้มันปนกันอยู่ เมื่อมันปนกันมันแยกกันมาได้มันก็ยังไม่ชัดเจน ไม่แจ้งชัด เรียกว่าความรู้ทางโลกีอย่างพระพุทธเจ้าตามประวัติของท่านไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเก่งมากที่สุดเหมือนกัน แต่ว่า มันยังไม่จบ ทางด้านจิตใจ ว่าของนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ชอบใจมันมันเสียไปทำไมถึงเสียใจ นี่สิ่งที่มันไม่ชอบเราทิ้งไปแล้วทำไมมันไม่เสียใจอะไรเงี้ย มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาเหลือเกิน ธรรมะเห็นทุกสิ่งทุกส่วนมารวมกันเป็นจุดอันเดียวกันอย่าง พวกเราทั้งหลายอยู่ด้วยกันนี้ จะอยู่คนละทิศละทางอยู่คนละจังหวัดก็ตามทีเถอะ มาเข้าข้อวัดปฏิบัติให้มีความเห็นถูกต้องเสมอกันแต่แล้วเดี๋ยวไม่กลับ อย่างโสตะผู้ที่น้อมไปทุกคนนี่ถ้าน้อมไปที ถ้าความเห็นมันน้อมไปในขณะทุกคนนะ ไอ้ความเกะกะละลานเนี่ยมันน้อยปัญหาที่ยุ่งยุ่งนี่มันก็น้อยเหลือเกินเนี่ยแต่มันรวมกันถึงจุดเดียวกันเนี่ย ใครๆทุกคนรวมอยู่เนี่ย ถ้ามีความจุดลงไปตรงนั้น จริง ถึงใครจะมาพูดที่เราไม่ชอบใจ เราก็ไม่ไว้ใจของเรานะ เราก็ถือเอาตรงโน้นเป็นเกณฑ์ไม่ใช่ถือเอาใจของเราเนี่ย ทุกคนถ้ารู้สึกรู้จักความผิดชอบอยู่อย่างนี้ พวกเราทั้งหลายจะไม่ โกหกพกโกกัน จะไม่อิจฉากันจะไม่พยาบาทกันจะไม่มีการถกเถียงกัน จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะน้อมไปแล้ว มันน้อมไปแล้ว จิตมันน้อมไปสู่ภวังค์นั้นนะน้อม ท่านจึงเรียกว่าบุคคล ผู้ที่น้อมไปนี่มาจากไหนมาจากบุคคลที่ไม่น้อมไป เป็นปุถุชน อืมเป็นปุถุชนคนนะ ยังไม่น้อมเหมือนกัน แต่ที่จะมาน้อมไปนี่ก็คือคนจำพวกไหนก็คือคนจำพวกที่เป็นปุถุชน อืมมันเป็นกัลยาณชนเป็นอริยชนก็คือคนพวกนี้ ไม่ใช่พวกอื่น อืม ไม่ใช่พวกอื่นพวกนี้เอง อืมพวกปุถุชนนี้ อืมอันนี้ที่เราปฏิบัตินี้จะมารวมกันต่อไปทางนี้ก็เป็นสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน คุณสมบัติทั้งสี่ประการนี้มันรวมไปจุดอันเดียวกัน ใครก็ปฏิบัติดีใครก็ปฏิบัติตรง ใครปฏิบัติเพื่อพ้นจากวัฏฏะสงสาร ใครปฏิบัติถูกต้องทางกายวาจาจิตของเราแล้วมันก็รวมเข้าไปอันเดียวกัน